Welcome to the All Thailand Golf Tour Podcast. Insidegolf, In Focus, in association with SINGHA Corporation.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ All Thailand Golf Tour Podcast นะครับ และนี่คือรายการ In Focus In Focus ในครั้งนี้นะครับ ผมได้รับเกียรติจากนักกอล์ฟที่เพิ่งคว้าแชมป์ Thailand Open ครั้งที่ สี่สิบเก้า และอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นนักกอล์ฟที่มาแรงที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทยตอนนี้นั่นคือโปรเพชร สดมภ์ แก้วกาญจนา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม เราได้คุยกันบ่อยหน่อยเพราะว่าชนะกันหลายแมตช์นะครับ
ครับพี่หนึ่ง
อย่างแรกแสดงความยินดีด้วยครับกับแชมป์ Thailand Open ครั้งที่ สี่สิบเก้า ตื่นเต้นดีใจภูมิใจแค่ไหนครับ
ครับก็ขอบคุณครับรู้สึกดีใจมากๆครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้แชมป์รายการนี้ครับเพราะว่าเหมือนรายการนี้เป็นเหมือนความฝันนักกอล์ฟไทยทุกคนนะครับที่อยากได้แชมป์แล้ววันนี้ผมก็ทำได้ครับก็อยากจะขอขอบคุณครอบครัวครับแล้วก็สปอนเซอร์ผู้สนับสนุนทุกท่านครับที่สนับสนุนผมมาตลอดครับก็ขอบคุณมากๆครับ
ผมไม่แน่ใจว่าเพชรทราบหรือเปล่า แต่ว่าในช่วงที่เราทำ live streaming ตั้งแต่แข่งขันมาในปีนี้ ตั้งแต่ภูเก็ต
ครับผม
เอ่อ มาที่พัทยาจนมาถึงที่ ริเวอร์เดล มีแฟนคลับของสดมอาจจะกล่าวได้ว่ามากที่สุดคนหนึ่งในทัวร์เลยนะ คนนราธิวาสสุไหงโกลกเขาเชียร์กันเยอะจริงๆ
ครับ ครับครับก็ไม่ไม่ไม่ทราบเลยครับแต่ก็พอรู้ครับว่าก็มีเพื่อนๆของคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยก็ติดตามทางไลฟ์
อืม
ก็ขอขอบคุณทุกคนครับที่คอยติดตามผมแล้วก็เชียร์ผมมาตลอดครับ
ครับ เคล็ดลับของความสำเร็จใน ในแมตช์นี้คืออะไร จริงๆ แมตช์เนี้ยเป็นแมตช์ที่เล่นดีมากเลย เราได้คุยกันตอนที่อยู่บนกรีนหลุม สิบแปด ว่าทั้งทัวร์นาเมนต์เนี่ยเสียแค่โบกี้เดียว เพราะว่าสามพัตต์อีกต่างหาก
ครับผมจริงๆก็วางแผนไว้สนามนี้นะครับตั้งแต่วันซ้อมก็พยายามตีให้เสียน้อยที่สุดนะครับเพราะว่ากรีนค่อนข้างหาลายค่อนข้างยากครับแล้วก็ อ่าสนามนี้มี speed ที่เร็วกว่าสนามก่อนๆอะไรเงี้ยครับก็ต้องปรับเรื่องบนกรีนเรื่อง speed เรื่องน้ำหนักเรื่องลายอะไรนิดหน่อยครับก็พยายามตีสนามนี้ก็ถ้าเราอยู่แฟร์เวย์ก็น่าจะขึ้นเหล็กง่ายขึ้นครับเพราะว่ารับค่อนข้างยาวครับ
อือฮึ
พยายามอยู่แฟร์เวย์แล้วก็ เอ่อตีให้ออนให้เยอะเข้าไว้ครับ แล้วก็ให้ถูกหลอนครับ เพราะว่าถ้าผิดหลอนก็พัตต์ยากครับ
แสดงว่าทำการบ้านมาดีว่าจะต้องเข้ากรีนหลุมนี้ตรงไหนกับตำแหน่งเจาะหลุมในแต่ละหลุมคือวางแผนกับพี่ตูนมาเป็นอย่างดี
ใช่ครับ ก็พี่ตูนเขาก็ช่วยไกด์ให้หน่อยครับว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ธงจะปักตรงนี้นะ เราผิดเลยได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ มีพื้นที่กี่หลาตรงนี้กี่หลาตรงเนี้ยครับ
อืม พอเรามีแคดดี้ที่ถือว่าเป็นประสบการณ์สูงอย่างพี่ตูนเนี่ย มันมีส่วนช่วยเกมของเพชรมากน้อยแค่ไหนยังไงครับ
สำหรับผมก็ช่วยได้เยอะเลยครับ ทั้งเรื่องของระยะ เรื่องของทิศทางลม แล้วก็เรื่องบนกรีนอะไรเงี้ยครับเพราะว่าคือพี่ตูนพอเราแข่งวันนี้สมมติแข่งวันนี้ใช่ไหมครับ
อือฮึ ครับ
แล้วพอขึ้นบนกรีนเนี่ยเขาก็จะเดินไปดูหลุมที่จะเจาะในรอบต่อไป แล้วก็นับก้าวครับว่ามีพื้นที่เท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วก็วางแผนตั้งแต่ก่อนเริ่มอีกวันหนึ่งอะครับ ก่อนเริ่มอีกวันหนึ่ง แล้วก็วางแผนว่าเราต้องตีไปตรงนี้ แล้วก็เอ่อห้ามผิดทางนี้ เราตรงนี้กว้างกว่าอะไรเงี้ยครับก็
อือฮึ
ทำการบ้านมาก่อนแล้วอะครับ ซึ่งถ้าเป็นเราเอง
อืม
ถ้าเรา ถ้าเราทำเองทุกอย่างอะไรเงี้ย มันก็คงไม่ละเอียดเท่านี้ครับ
อืม เพราะว่ามันต้องไปสนใจในเรื่องของเกมกอล์ฟของตัวเราเองอยู่แล้วด้วยนะครับ
ใช่ใช่ มันต้องสนใจในช็อตนั้นนะครับ แล้วเราไม่มีเวลาที่ต้องไปดูว่าหลุมในรอบต่อไปจะเจาะตรงไหน
อือฮึ
แล้วเราไม่มีเวลามานับว่าเรามีพื้นที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่า ก็ถือว่าเป็น เป็นบุคคลที่ถือว่าอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของสดมอีกคนหนึ่งเนาะ
ใช่ครับพี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยกล่าวได้ไหมครับว่าความสำคัญของแคดดี้ ถ้าเราได้แคดดี้ที่ work ด้วยกันถูกเนี่ยสำหรับนักกอล์ฟอาชีพเนี่ยมัน มันทำให้เกมเนี่ยยกระดับขึ้นไปได้เลย เพราะตัวเองจะได้สนใจเฉพาะช็อตที่จะต้องตี
ใช่ครับ แล้วก็ทำให้เราเหมือนมีสมาธิมากขึ้นในแต่ละช็อตด้วยครับ
อือฮึ ครับ
ครับ
พอพูดถึงสมาธิมากขึ้นในแต่ละช็อต เดี๋ยวก่อนที่จะไปเรื่องอันนั้นนะครับ ผมขอถามเรื่องของเกมพัตต์ก่อน จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนที่อยู่ใน
ครับผม
All Thailand เนี่ย ทุกคนบอกเหมือนกันว่าไม่แปลกใจ เพราะว่าเพชรเนี่ยเป็นคนพัตต์ดีตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ตอนที่ชนะในบังคลาเทศโอเพ่นหลุมสุดท้ายก็พัตต์ยาวลง อยู่ไหนก็พัตต์ลง อันนี้คือจุดเด่นของสดมเองหรือเปล่า แล้วไปฝึกมายังไงครับ
จริงลูกพัตต์ก็รู้สึกพัตต์ดีมาตั้งนานแล้วครับ แต่ว่า อยู่ที่ว่าจังหวะ ในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
แต่ว่าผมผมเป็นคนที่มอง จากลูกไปถึงหลุมจะเห็นเป็น อ่าเป็นเส้นโค้งอะไรเงี้ยแบบลูกวิ่งไปทางนี้แล้วก็ไหลเข้าหลุมอะไรเงี้ยครับจะเห็นเห็นเป็นเส้นทุกครั้ง ที่จะพัดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ก่อนก่อนพัดก็คือเราดูลายดูน้ำหนัก ดูทุกทุกทุกอย่างแล้วครับก็คือเก็บไว้เป็นภาพในหัวแล้วครับก็พอถึง พอถึงคิวเราเล่นเราก็แบบไม่ต้องมาพะวงไม่ต้องมาดูอะไรแล้วครับก็แค่ทำตามที่เราเห็นในภาพนะครับ
อือฮึ แสดงว่าในจินตนาการเนี่ย จินตนาการไว้อยู่แล้วว่าลูกจะเลี้ยวแบบไหน ไปทางไหน ตรงไหน พอถึงเวลาพัตต์ก็แค่ พัตต์ไปตามเส้นที่คิดเอาไว้
แค่ปล่อย ใช่ปล่อยไปตามภาพที่เราเห็นที่เราวาดไว้ตั้งแต่แรกครับ
อะฮะ
แล้วมันแล้วมันก็ไม่ต้อง จดนานอะไรอย่างนี้ด้วยครับมันแป๊บเดียวอะไรเงี้ยมันทำให้เราไม่ไม่เก่งด้วยครับ
เออ จริงเป็นคนที่เวลาพัตต์จด จดเร็วมาก เอ่อส
ครับ
สมมุติว่า เวลา เวลาจินตนาการ อย่างเงี้ย ถ้ามันถูกก็ถือว่าดี มันมีไหมที่เราจินตนาการไปแล้ว สองสาม หลุม แล้วมันเป็นคนละเส้นกับที่ ที่เรามองเลยอะครับ ในบางทัวร์นาเมนต์ อย่างงี้ทำยังไงดีครับ?
ก็จริงๆก็มีครับที่ไม่เห็นตามเส้นที่เรา วาดไว้แต่มันก็ไม่ได้แตกแต่ว่าสมมติเราให้ซ้ายแล้วมันจะมีขวาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ อยู่ที่ลายอยู่ที่ ภาพที่เราเห็นตั้งแต่แรกด้วยครับก็ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆครับ
อืม อา โอเค เพราะฉะนั้นเพชรเป็นคนที่ค่อนข้างมี สติกับสมาธิดี ถ้ามันผิดก็มาปรับดูว่ามัน มันจะต้องปรับตรงไหนอะไรยังไงเท่านั้นเอง
ใช่ครับก็ดูว่า อย่างถ้าเกิดเราไม่ลงเนี่ยครับเราก็ต้องดูว่าลูกนี้เราสโตรกดีไหมหรือว่าเรา น้ำหนักไม่ดีหรือว่าอะไรเงี้ยครับก็
ครับ
ก็จะดูตรงนั้นด้วยครับ
คำถามต่อมาเรื่องของ routine มีคนชมและตัวผมเองก็เห็นเหมือนกันนะครับว่า เพชรใช้เวลาในการทำ routine ไม่นาน แต่ routine ทุกครั้งเนี่ยเวลาเกือบเท่ากันทุกครั้งถ้ามีคนจับเวลา เอ่อ routine แบบนี้เนี่ยสั้นๆเนี้ยไปฝึกมายังไงครับ รู้ตัวหรือเปล่าว่าเป็นคน routine ไม่นานแล้วตีเลย
อ่าจริงๆก็ไม่ได้สังเกตตัวเองครับแต่ก็รู้ว่าตัวเองเป็นคนตีตีเร็วอะไรเงี้ยดูทีเร็วอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้สังเกตว่ามันเท่ากันตลอดไหมอะไรเงี้ยครับ
อืม เกือบ เกือบเท่ากันตลอดนะครับ ผมพยายามนับอยู่ในการถ่ายทอดสด สอง วันนี้มันเวลามันเกือบเป๊ะเลยนะครับ ยืนจดก้ม แวกเกิล หนึ่งทีแล้วซัดเลย เกือบ เกือบทุกครั้งเลยนะครับ
ครับใช่ครับคือจริงๆการที่เราเห็นแบบภาพในหัว แล้วอะครับถ้าเกิดมัน เรามองไปที่หลุมทีหนึ่งแล้วพอกลับมาคือภาพนั้นมันยังเห็นอยู่ครับแต่ถ้าเรามองแล้วกลับมาแล้วเราจดนานภาพมันก็จะยิ่งยิ่งจางลงนะครับ
เป็น เป็นวิธีการทำคล้าย ๆ การพัตต์เลยเนาะ แสดงว่าของเพชรเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
คือการสร้างจินตนาการ Imagination สร้างภาพของการตีช็อตที่จะเล่น หรือว่าพัตต์ที่จะต้องพัตต์เนี่ย แสดงว่ามันมีความสำคัญกับเกมของตัวเพชรมาก ๆ เลย
ใช่ครับทุกทุกช็อตผมจะเห็นเป็นภาพหมดเลยครับเป็น
อา
ลูก ออกสตาร์ทยังไงเลี้ยวเข้ายังไงอะไรเงี้ย
เห็นสร้างภาพแบบนี้มานานแล้วหรือยังครับ?
ก็นานนานแล้วครับตั้งแต่เป็นเยาวชนเลยครับ
อืม เผื่อเป็นประโยชน์กับผู้ปกครอง หรือว่าน้อง ๆ เยาวชนที่กำลังฟังอยู่ การสร้างจินตนาการก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในกีฬากอล์ฟอย่างหนึ่ง สร้างแล้วสามารถทำได้ก็จะยิ่งดี แต่สร้าง ถ้ายังทำไม่ได้ก็ต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ย เอ่อ เราเคยคุยกันมาก่อนหน้านี้ว่า เคย work กับอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องของการดู Peak Performance ของตัวเอง และเคยบอกว่าเล่นสัปดาห์ที่
ครับผม
สอง จะพีก ซึ่งตั้งใจเลยไหมครับว่าจะหยุดหัวหิน แล้วก็เตรียมสัปดาห์ที่ สอง สำหรับ Thailand Open
ครับก็ตั้งใจเลยครับเพราะว่าถ้าเราเล่นหัวหินมันก็จะเป็นอ่าอาทิตย์ที่ห้าติดแล้วก็มาบูรพาอาทิตย์ที่หกแล้วไทยแลนด์โอเพ่นอาทิตย์ที่เจ็ดอย่างเงี้ยมันจะไม่ไม่ไหวครับก็เลยพักที่หัวหินดีกว่าครับแล้วก็มามาเหมือนเช็คตัวเองมาทำร่างกายใหม่ครับก็คือมาเหมือนดูว่าเรายังผิดพลาดตรงไหนเช็คสวิงอะไรอย่างนี้ด้วยครับแล้วก็มีเวลาอาทิตย์หนึ่งครับแล้วก็มาบูรพาก็เหมือนกับว่าได้ลองลองช็อตลองอะไรที่เราเช็คมาแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม อือฮึ ๆ
ครับแล้วร่างกายมันก็ยังโอเคอยู่อะไรเงี้ยครับก็พอเข้า week ที่สองก็คือ Thailand Open เนี่ยครับก็ก็คือทุกอย่างก็เป็นไปตามที่คิดครับใช่ครับ
โอเค โอ้ ถือว่าทำได้ตามเป้าหมายเนาะ พักมาแล้วสัปดาห์แรกก็จะเป็นการทดลองสิ่งที่ทำร่างกายมา
ครับ
สัปดาห์ที่ สอง มันควรจะพีกพอดี แล้วมันก็พีกจริง ๆ ด้วย
ใช่ครับ
ทีนี้ตารางต่อไปของสดมเล่นอะไรยังไงต่อครับ
จริงๆจะมีต่อเลยมันมีที่ขอนแก่นครับแต่ว่าอาทิตย์นี้ผมก็เหมือนเดิมครับก็น่าจะพักแล้วก็ไปเล่นรอยัลฮิลครับ
อือฮึ
อีกอีกอาทิตย์ต่อไปแล้วก็มันจะมีเอเชียนทัวร์อีกสองแมตช์ที่ภูเก็ตครับ
ครับ
ปลายปลายเดือนนี้แล้วก็ต้นเดือนหน้าครับ
อือฮึ
ก็พยายามจะทำให้มันพีคช่วงภูเก็ตอะไรเงี้ยครับ
อา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลับไปทั้ง Blue Canyon แล้วก็ทั้ง เอ่อ ที่
ลากูน่า
ลากูน่า ซึ่งชนะทั้งสองสนามมาแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ว่าบลูแคนยอนก็ไปตีอีกคอร์สหนึ่งครับ ที่เรายังไม่ได้ชนะ
อ่า นั่นก็คือ
เป็นคอร์สที่ยากกว่า ใช่ครับ
มันเป็นที่ Canyon Course Canyon Course นะครับ
แคนยอนคอร์ส ใช่ครับ
อือหือ อือหือ โอเค อืม พูดถึงความมั่นใจของตัวเองในเกมนี้ครับ เพราะว่าจบแมตช์นี้เนี่ย อันดับโลกของเพชรขยับขึ้นอีกเยอะแน่นอน
ครับ ก็ช่วงนี้ค่อนข้างมั่นใจครับ เพราะว่าเราได้แชมป์มาด้วยอะไรมาด้วย มันเหมือนเราเหมือน เหมือนเราคลายความกดดันที่แบบไม่ได้แชมป์มานานด้วยครับ
อ่าฮะ
แล้วก็พอได้แชมป์มันก็รู้สึกสบายใจขึ้นครับ แล้วก็เล่นด้วยความเหมือน เหมือนเล่นด้วยความแบบชิวๆ
มั่นใจ
ใช่ครับชิวๆ
อ่าฮะ
เล่นตามเกมของเราไปเรื่อยครับ ไม่ได้เร่งจังหวะว่าเราต้องแบบต้องทำต้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันก็เลยทำให้เรามีสมาธิมากขึ้น แล้วก็โฟกัสถูกจุดครับ
อืม ตอนท้ายวันนี้ก่อนที่จะ ตอนที่เสร็จพิธีไปแล้วเนี่ย ตอนที่จะถ่ายรูปเนี่ย เห็นเพชรคุยโทรศัพท์อยู่เข้าใจว่าเป็นคุณสันติภิรมย์ภักดีที่โทรมาแสดงความยินดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
และได้คุยอะไรกับท่านบ้างอะครับ
ก็ท่านก็เหมือนโทรมาแสดงความยินดีครับ
อือหืออือหือ
แล้วก็สอนต่างๆครับ สอนเรื่องเอ่อวางแผนว่าอนาคตจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยต่อครับ
อือหือ
ท่านก็อยากให้ไปลองคิวเล่นทัวร์ต่างประเทศมากขึ้นนะครับ
อืม อือหือ อือหือ โอเค ก็ถือว่าเป็นกำลังใจอีกอย่างหนึ่งเนอะที่สดมแก้วกาญจนาได้รับวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ที่เคารพอีกหนึ่งท่าน
ใช่ครับ
เป้าหมายครับ เป้าหมายในเมื่อคุณสันติก็บอกแล้วครับว่าอยากจะสนับสนุนอยากให้ไปแข่งขันต่างประเทศเพิ่มมากขึ้น เป้าหมายของสดมเอาสองเป้าหมายก่อน เป้าหมายระยะสั้น ตั้งเป้าหมายไว้แบบไหนอะไรยังไงบ้างครับ ในช่วงสั้นๆนะ
ครับ เป้าหมายระยะสั้นก็มีปีหน้าเรามี tour card ของเอเชียนทัวร์แล้วครับ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับ ปีหน้า เพราะว่าเอเชียนทัวร์ก็เปิดแล้ว เราก็ไม่ได้แข่งมาจะสองปีแล้วครับ ก็พยายามทำให้เต็มที่ครับ แล้วก็สนุกไปกับมันครับ
อือหืออือหือ
ส่วน เป้าหมายระยะยาวก็คิดว่าปลายปีหน้าถ้ามีคิวที่ญี่ปุ่นหรือว่ายุโรปอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะลองไปดูครับ
อืม ครับผม เป้าหมายระยะยาวๆแล้วครับ คิดจะไปที่อเมริกาบ้างไหมครับ แต่อเมริกามันจะยากหน่อยเพราะว่ามันต้องไปเล่น Korn Ferry ก่อน
ใช่ครับก็จริงๆก็มีเป้าหมายเหมือนกันครับเพราะว่าก็อยากไปลองดูเหมือนกันครับแต่ว่าเรายังขาดเรื่องระยะครับ
อือฮึ
ไปนู่นมันต้องตีไกลขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็
อ่าโอเค
ช่วง อ่าปิดซีซั่นนี้ก็พยายามทำให้ไกลขึ้นนะครับถ้าเราไกลขึ้นได้ก็มีสิทธิ์ที่จะสู้กับเขาได้ก็อาจจะไปลองดูครับ
ครับ ตอนนี้ driving average อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
เอ่อประมาณสองร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบห้าครับ
อืม คิดว่าถ้าจะต้องไปสู้ พี จี เอ Tour ต้อง ต้องตีสักเท่าไหร่ได้เอ่ย
ผมว่าเอเวอเรสต์น่าจะต้องสามร้อยสิบอะไรเงี้ยครับ
อือฮึอือฮึ
น่าจะได้ถ้าได้สักสิบสิบห้าหลาน่าจะดีครับ
ครับผม ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสดมแก้วกาญจนาเนอะที่บ้านน่าจะดีใจกันฉลองกันชุดใหญ่เลยไหมครับ
ครับก็ปกติอะครับก็กินข้าวอะไรกันปกติครับ
อือหืออือหือ
ครับ
โอเค ก็เราเพิ่งสัมภาษณ์หลังจากที่จบ Thailand Open กันมาหมาดๆนะครับ ผมว่าเดี๋ยวจะยิ่งอยู่ไปจะยิ่ง เอ่อ ยิ่งซึมซับความขลังความศักดิ์สิทธิ์ของการเป็นแชมป์รายการนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับสดมแก้วกาญจนานะครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับผม หวังว่าเราจะมีโอกาสได้คุยกันใหม่ ผมมีความยินดีอย่างยิ่ง ถ้าสดมจะชนะไปเรื่อยๆ ผมก็จะขอคิวคุยกันไปเรื่อยๆทุกสัปดาห์แล้วกันนะครับ
ครับ
ครับ
ยินดีเลยครับพี่
ครับผม นั่นคือแชมป์ Thailand Open ครั้งที่ สี่สิบเก้า ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปีหน้าเขาจะป้องกันแชมป์แน่นอน และปีหน้าก็จะเป็นปีที่ ห้าสิบ ของการแข่งขันรายการที่ศักดิ์สิทธิ์ และก็ยิ่งใหญ่รายการนี้ ซึ่งสมาคมกีฬากอล์ฟแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก็ยืนยันนะครับว่าจะพยายามผลักดันให้กลับไปเป็นส่วนหนึ่งของเอเชียนทัวร์หรือว่าอย่างแย่สุดก็ยังอยู่กับ All Thailand Golf Tour นี่นะครับ ก็จะมี Official World Ranking Point ให้กับนักกอล์ฟแน่นอน ก็ขอแสดงความยินดีกับสดมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วพบกันใน อี พี ต่อไปวันนี้ลากันไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ